อื้อ
ไม่กินหวาน
จัง
บ้า
มาเลยแม่อยู่
จังหวัดอัน อิหยังจังหวัดยะลาบ่เพิ่นอยู่แม่น
เห็นบ่ บ่แม่นว่าเฮาซื้อลักแปดตอนนั้นเลยค่ะ
จะเรียนชิปปุ๊
แต่เดือนสิบกับปีเดียวกันแล้ว
จะเกิดได้นี่นะ
แต่ปีกา
ฮะ
พันนาจะเกิด
นี่เว้ยแต่ปีกานี่
กำลังกินกำลังกินเดี๋ยวนี้
เอาบ่ เอาแล้วบ่ยุ่งให้แต่เกิดบาดนี่หาก็ได้กินเพราะว่า
เราเคยกินอยู่
ตั้งแต่เกิดกำลังกินทุเรียนรีแล้ว
แม่นนี่บ่ เอ้าสั่งมาใช่บ่
กำลังกินเดี๋ยวนี้แหละ
บ่ยุ่งมาก็ได้กินแต่แต่เกิดหาก็กินเทื่อเดียวอ่ะถ้า
เออตั้งแต่เกิดกำลังกินทุเรียนบ่เคย
เป็นแต่นาย
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
กินเทื่อ
เป็นได้แซ่บอยู่อะไร
แซ่บอยู่แซ่บมาแล้วเนาะ
เออสิบ่ยามบ่เอ้ยบัดนี้
โอ้ย่างมาแล้ว
จังหวัดภาคใต้ของฝั่งไทย
มาแต่ภาคใต้ จักจังหวัดอย่างเนาะ เอาไปเอากระโตกมาลูกละเอากระโตกมา
ถามเขา
สบายดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันวันนี้ แทมแทมแทม มีถั่วเรียน <laughs> ถั่ว ถั่วเรียนไงเอา ได้ของฝากมาแต่ฟังไทยพี่น้องเลย อ่า
ของใต้ของใต้
พี่ชายหรือว่าอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พูนภาคใต้เพิ่นพี่น้องเลย เพิ่นผากมาเนาะ มาบ่มไว้นี่ก็ได้สามวันแล้ว <laughs> เอามาน่ะเป็นหมากดิบเอามาน่ะ เฮ็ดได้ได้แล้วบัดนี้ เฮ็ดได้ได้กินแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ยุ่งมาแล้วแม่เฮ็ดได้ได้กินบ่เคยกินนี่
ลีโอ
ฮะ
ลีโอ
บ่จักความเฮ็ดซำลิงในมะพร้าวบ่
แต่แต่เก่านั่นแต่ป้าป้ากินพ่อได้เราพาสู่กินน่ะ
เนี่ยน้
เอาเฮ็ดได้ได้ขนาด
เอาแตกให้เลยเด้นี่
ฮะ
ำมันขึ้นชุบบ่
สิยากผ่ายังแตกให้เลย
สุกเลยเด้ อื้อ
ไม่กินหวาน
จัง
บ้า
มาเลยแม่อยู่
จังหวัดอัน อิหยังจังหวัดยะลาบ่เพิ่นอยู่บ่หยังอะ
เอามีดนะแม่มาลูกมันบ่ได้ได้เลยนี่ เอามีดมาเอามีดมา
มันแข็งว่ะ
แข็ง
มันชุบไปจังหวะข้าวมือมือมันเละจริง
เนาะ เละกว่านี้มันก็บ่ได้ตัวเนาะ มามามาบาดนี่แน่ ผู้เคยปาดนะ
เขาหวยนะผัว
หาแต่แน่ว่าน้อย
เราบอกเป็นเขาจะว่ากันนะ
อ่ะ อ่ะมาปาดมาปาด
ทำบูโอ้
สิแล้วได้แกนะ จนลืมข้าวเพื่อสิได้กินบักทั่วเรียนกับพี่น้องเลย ปาดห่อบ่เป็น
เฮ้ย
ฮะ
คือกันเด้บ่เป็นคือกันเด้
ฮะ อึ๊บเอ้ย
ไปแฮกเลย
อ๋อบ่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 อย่าพาอย่าพา ใช้เห็นอยู่บ่ อ๋อค่ะกะลี
อืมสิเนาะ
ใช่เฮ้ย
นุ้ยจ๋า
<laughs> เจ็บเงียบอยู่ร้านเก่า
เบิ่งเบิ่งเอามีดปะ
โอ้
เกลียดกันไหม
ทำ ทำคุ้มขางัวขาควาย
เห็นได้ไหนบ้าง อึบ
อ่าคักดีเนาะชุกเราอ๋อชุกเราเลย
ป้า ดเถอะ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 พี่น้องเลยคากะลีนี่ฮะเฮ้ยเฮ้ย ป้า ขอบว่าขอบขอบขอบใจเด้อขอบใจเด้อไอ้ใด
เป็นยังมันบ่
<laughs> อ่าไอ้ใด
ไอ้ใด ลูกปี
อ่าลุงเปเนาะเพิ่นอ่าคู่แฝดเพิ่นอยู่น้ำกันอยู่สวนทุเรียนอยู่ภาคใต้
ผักมากิน
เมื่อก่อนอ่ะไปรับเงินเดือนเพิ่นพี่น้องเลยเงินปีเนาะบ่แม่นเงินเดือน ก็ถือว่านักสมควรอยู่ <laughs> นักหน่วงสมควรอยู่แล้วก็เพิ่นฝากกันทั่วเรียนมาน้ำหลังพี่น้องเลย
มันเป็นน้ำก่อนสินักวะ
ป้า <laughs> อ๋อหอมหอมนุ้ยหิมาพี่บัดนี้
บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังเนาะพันธุ์หมอนทองบ่นี่
จังว่าจะพันอย่างเนาะเฮาบ่ฮู้ดอกว่าพันอย่างกินอย่างเดียวนะ
กินมันบ่แซ่บบ่แซ่บ
มึงเด้อมึงเด้อซิมกันเด้อ
มันแซ่บบ่แซ่บ
ให้นุ้ยดูกี้
มันแซ่บบ่แซ่บมันบ่แซ่บบ่แซ่บ
มาแล้วแม่นุ้ยมากินน้ำกันนะ
หาบูระเบิ่งมากินไลฟ์สด
อ้าตายเด้
มาจากคนจังหวัดเขาอยู่ว่าแหละ
กินน้ำแม่ อ่ะซิมก่อน
กินแบบได้ถูก
อ่ะพ่อไปแล้วแบบจัง ให้ไอ้ไม้ไว้ให้ไอ้ไม้ลูกแต่
เอาไว้ลูกเลย
เด้ลูกหนึ่งอะ
เอาไปไว้ลูกลูก
ได้เกี้ยง
อ่ะอ่ะ อ่ะแบ่งกันได้นี่ก็ได้
แม่กัน
มีการแบ่งกันเพราะอ่ะไปไว้
พูดไปผม
อืมฮึ
ไว้ใส่กับไว้ไว้ตู้เย็นกับไว้
นี่น้อย
หมดสิครับ
มันจะแข็งพอ
ป้ากินพ่อได้ค่ะ
แล้วนั่นแบบพอร่ำค่ะแต่พอมันตัดปากมันอือมา
อ่าเถอะเถอะ
ปลูกได้บ่ในนี่เนาะไปปลูกเป็นให้ประยุกต์ไปปลูกเป็นหยัง
ฮะ
บ้านห้าปลูกเป็นมนบ้านเฮา
เอามา
มันหลับปากมันนะเอาไว้ว่าสภาวะมันฟ้ามันจะพอ
อ้าอยากกินน้ำกันนี่แหละ
มันที่กันนะ เพราะว่าคือมัน มันไม่นะ มักกินน้ำกันอีกเกลียดมันถึงได้อ่ะ มันเห็นแล้วบอก
นะพี่น้องเลยคากะลีหอมหอมมาเด้อมาเด้อ อ่ะ
เฮ้ยเยอะเฮ้ยแล้วเกลียดเลย
อ้าหอมมาเลย
จะได้มังมี่ กูเนี่ยนี่มันคือไง เฮ้ย ยังเกินให้กิน
อืมความดันขึ้นเด้อ ฮะ
กินคือเรื่องลงไปแล้วแบบ บอกความดันขึ้นตาของดึงเพราะให้เนาะ
อืมหาแล้ว
ปากมันแล้ว
หา
ไปเกี่ยมากินได้ได้น่ะมันเห็นได้
ได้อยู่
ไปชูมากินน่ะลูกอ่ะ
เห็นไปสั้นว่าลูกอ่ะ
ไปน้องเด้เดี๋ยวจ๋าเด้พอมึงเด้
ได้กินน้ำกัน
อืมญาติตีนั่งตกอยู่เนี่ย
กินน้ำกัน
อ่า
เอออาเรียนไว้เดี๋ยวจิถ่ายรูปเอา
ทานได้ได้น่ะกินแล้วกินมาแล้ว <laughs> นี่อ่ะกิน
เปลือก เหลือแค่เปลือก
โอ้ยแซ่บเลย
ปาดแล้วมันเสพบ่
เอ้า
เอ้าปาดแล้วเนี่ยมันปาดสิ
เอาปาดเฮียงมันไม่ได้เป็นแนวปาดได้ไหม
เอากับบี้ออกแล้วเออ บี้ออกกันแล้วมันหลายโลกหมูปาด
กินแล้วแหละ
เปลือกมันนี่ถือเลาะบ้าน
เปลือกด้วยสัก
นะ
ให้คนฮู้ว่าได้กิน
โอ้ยสั่งว่าแท้
เออเออเออ
คือบ่แม่นคือเฮาซื้อมาตอนนั้นเนาะเนาะบ่แม่นเลย
อันนั้นพันหมอนทอง
นะลูกเอ๋ได้ตัวใหญ่บัดนี้
อันนั้นกับอันนี้ได้แซ่บ
อันนี้
รสชาติ
อย่าดื้อนะลูกมึงจะเลือกนะ
แซ่บขึ้นมาแบบนั้น นี่ก็แซ่บคือกัน หมอนทองก็แซ่บ
มันเคยกินบ่
ฮะ
นี่เป็นเส้น
มิ
ฮะตัวนี้เป็นเส้นเลย
มินตรานอนเนาะ
มิมันเคยกินไหม มิ
อ่าว่าไปยุ่งใน มิดมัน
บ้านเขาก็ปลูกเป็นอยู่เนาะ
เป็น
บ่เป็นพัน
เขาเป็นดอกอีมันเฮา อันนี้มันชมได้เนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
อืม
เมื่อไหร่แกเห็นมึงบ่
มันเหมือนแบบว่า
ชิกะ
บ่ได้แม่นมาแต่ใกล้เด้พี่น้องเอ้ย มาแต่ภาคใต้พุ่นเนาะ ขี่รถทะเลขึ้นพุ่นได้นี่สองสองคืนพุ่นมาจ้ะ
จังหวัดเพียง
อานางเรามาแต่ภาคใต้คือบ่ได้กินทุเรียนน้ำละ
มาแล้วบ่
บ่ได้เอามา บ่ฮู้
อืมมาข้างในเนาะ
มาเลยบ่ มาเลยบ่
มาแล้วฮะ
ฉัน
อืม
ฉันมาหาแดงก็บ่ผ่ามาก่อนนะ
แต่อาแดงคือบ่ได้กินหมักทุเรียนอาแดง
จักยังจะม้อยจังฮอดใจเน่าแล้วจัก
เรียนก็มาแล้วบ่เรียนก็
บ่มันมา
ยังบ่ฮอดอยู่จะม้อยอยู่ เป็นจั่งใดแล้วไปเช็กเจกึมอีก
น้ำมันโทราเลยทางว่าแท้
ฮอดแล้วก็บอกแล้ว
แล้วผักทุเรียนมาแล้ว
อืม
ผักแต่ทุเรียน
อืม
อ่ะคนยากๆฮะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เมื่อไหร่ปากแม่เมื่อก่อนเลย
อืม
อ่ามา
อ่า
แล้วก็คงไม่มัน อืม
มันยังคือยังบ่อยากสุกปานใดเนาะ
แม่น
เนาะ
พอดีอะทำ
เป็น ฮะ
ยันเป็นคนเป็นน้ำพันนะ
ถือว่าเป็นน้ำพันบ่
ชุบน้ำก็เปื่อยเนาะ
อืม
ลูกซ้ำนี่น่ะแสนปลายมันได้ยุงเว้ย
เห็นปลาไม่เปื่อย
ฮะ
เบิ้ง ตัวอะไรวะ
กัดนี่
น้อย
ต้นหนาว
เอากระสอบฮับเขา
หึ
แล้วเขาขึ้นปิดหีบมาเอากระสอบฮับเอา
อ่ะ
เราเห็นอะไรทายลงอยู่กับลุงเป็ด
มามา
เจ้าของเพิ่นเห็นเนอะฮอดแล้วบานได้กินแล้วบานได้นะ <laughs> กินถั่วเรียนพี่น้องเอ้ยกินถั่วเรียนมา
ตัวนี้ทำมกไม้ อันนี้เข็มพร <laughs> พอแล้วบานเผาละ
เราเรียน เอฟ ซี ผากมาให้
เอฟ ซี ใหญ่ <laughs> อืม
พามาถึงอาพานมาอะไร
ช่วงนี้
แบบ
ก็ยัง
ช่วงนี้สีเมื่อยๆพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งช่วงนี้คิดหลาย
เอาไปกินเนี่ยไป
เอ้า
เพราะว่า
กินเนี่ย
อยู่อีกแต่เมื่ออื่นเนี่ยก็เมื่อต่อไปเนี่ยก็สิเป็น
เอาแต่กล้วยไม่ได้ให้
งานดอง
เราเมื่อยพ่อน้ำวงนะ
<laughs> งานดองหลานชายหลานสาวโอ้ยพี่น้องเอ้ยติดต่อนอเนื่องกัน
พ่อรู้แล้ว
แล้ว
พักเชียเบียร์มากินแล้วได้งานดอก
ลุกมาลุกมา
เอวอ่อนนะเดี๋ยวนี้ที่
กำลังเทส
ไปปลาเข็มมาลุง
เทสเสียงฮะ
ลุกมา
ลูกได้ไว้ให้อัน ไอ้ไม้ตัวนี้ไว้ให้เข็มพร
โอ้ยเสียงออกมา
อันนี้ไว้ให้สมไม้โอ้ยแบ่งกันคนละลูก <laughs> อันถั่วเรียนนี่ก็ได้มันบ่หลายของดีมีหน่อยพี่น้องเอ้ย
อืม
กินพอดีกินฮอด
โอ้ยเนาะจะมีว่าผู้ใจดีฝากมาอีก <laughs> ฮะ
บี้เอามาถึงทำเขาค่ะ กินอีก
พอแล้ว
ง่ายกูพ่อเด็กกูทำเนี่ย
นี่ไง
นั่นเกี้ยงเนี่ย
กินหลายความดันจะขึ้น
เอาพองถึงนั่นนะฮะ
เนี่ย
ญาติกันกิน หรือว่าแบ่งกันกิน
ไปกินไปย่อยอ่ะ
พ่อเด็กพ่อเด็กกู
ไอ้บนุ้ย
นายเอาอีกบ่ละ
มีตาดิ
เออลืมลูกมินตา
เนาะอร่อยดิ
มินตานอนอ่ะ
แล้วมันได้มีตาเริ่ม
อ่าแบบ
มินตาเอาไว้ให้น้องให้ลูกเนาะ
กินน้ำสมัย กินน้ำสมัย
ไว้ให้น้อง
พิงอื่น
หึ มันมึงคือบ่อยากสู้เบิ่งอย่างหนึ่งเนาะ
เบิ้งมิดอันนี้
ชุบนี้แหละขนมเปิดขนมเปิดกินเลยเนาะ
กินแล้วก็เอาไปปลูกแบบนี้
มันมัน
ยังแลบอยู่เลย
พันเขาขายมันพันนี่ไง
เนาะ
หึหึ
พันพันเขาขายอยู่ทาง
นี่พันเขาปลูกกินดิ
บ่แม่นพันเนี่ย พันมอนเนาะ
บอกอันนี้พันนี่พันอยู่ดินเขา
ดินเนี่ย
ดินพวกดินทางใต้พวกนั้นพันเขาขายในบ้านเอาไว้พันนี้ มันคนละพันนี่ ขายเบี้ยมัน
อืม
อีล่าง่ายบ่เนี่ยด่าหักแก้ให้หักแก้โกง
ฮะ
ไอ้ด่า หักแก้โกง
พันหมอนทอง เอาชื่อหมาหน่อยไหมเนี่ย
แคบๆเนาะ
ในหมอน
พัน พันหมอนทองกลืนกลืนแห้งกว่านี้แหละ
แม่นนะ ในหมอน
คันว่าบริบีก็ใช่รถนี่มินตัวแล้วฉันเอามาไม่ได้ดอกขันมินนี่นะเขาบอกให้ขึ้นรถแล้ว
หึ อันนี้
อืม
เอออันนี้กินบ่ออกเนาะ
อืม
อืม
อันนั้นหอมตัวตัวเนาะ
กลิ่นแห้งหมอนทอง
หอมกินมาแล้วก็
ให้กินแล้วตื่น อัน ในหนึ่งปันกันสามคนกินเถอะ
อ่ะก็บอกลาได้นี่แล้วก็เบิ่งอยู่ได้นี่ได้กินเลยเด้อได้กินเลยเด้อถั่วเรียน
กินได้เด้อ
พอดีอิ่มเอาไหม <laughs> เอาแม่นอิ่ม
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่
พอดีกินแซ่บ กิน
พอดี
ใจดี
ขี้ฮอด
พอดีด่าปากด่าพ่อ
พอดีแซ่บพอดีแซ่บ
ขี้ฮอดเอามาอีก
พอดีแซ่บบอกลุงเลยไหมให้ลุงเอามาอีกได้ไหมเกี้ย
พอดียามนะว่าแล้วก็ได้
เกี้ยงวานเป็นไงลูกแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
อืม
หรือว่าแซ่บผีนางคุณป้าไม่
<laughs> ให้ อ่าลุงไปกับไปทำงานอยู่ภาคใต้กะ
ว่าจะได้โทรศัพท์
ว่าสิได้อะนะ ผู้สาวกะโอ้ย
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเอาซับมาเกี่ยงไว้โทรศัพท์แล้วแบบเนาะ
ผู้สาวบ่เอาเนาะผู้สาวบ่เอาเนาะ
ลาวาวะ
เพิ่นแล้วบอกเอา
ฮะเพิ่นบ่บ่เอา
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วบอกเอาบอกเขาได้มาหาใหม่แล้วมาหา คู่ปากคู่คอ
บ่ให้กินอะไรก็กินได้บ่หลายดอกไง
เนาะ
ทุเรียน กินได้บ่หลาย
มันเนาะ มันมันเนาะ
โอ้
มัน
ย
คนโรคเบาหวานถึงไม่ได้ที่
เบิ่งเบิ่งว่าเจ้าของอ้วนเนี่ย
ไป
ปีเดือนนี้นะ แม่เพิ่นกินหลายกิน
อ้วนเนาะ
อืมกินทุเรียนหลายอ้วนเนาะ
ดีเพิ่น อ้วนนะ
อ้วนของแน่คนมีอายุแล้ว
<laughs> แบบว่ามันอันนั้นเนาะ
ขยาย
มันอยู่โตเลย
อยู่โตละ
มันอยู่โตแล้วตัว
คือเฮาก็ยังน้ำหนักก็ยังขึ้นหลาย
ยากได้ที่จอยได้บ่ได้
แม่น
น้ำหนักก็ยังหลายคือเฮา ห้าสิบโลละ
คันจอยนะคันจอยนะ
มึงกูจะกี้ละ
เมื่อยเลยเนาะ
คันจอยจอยเลยเนาะ
ไม่สี่สิบ
อืม
จอยจอยเลย
ปลายกูน่ะ
จ่อยเลย
ผมตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย
กูมาจากลูกชุดลูกพี่ได้จะสี่ห้าสิบบาท
ห้าสิบได้เฮาก็เด่นห้าสิบปลายแล้ว
ลูกลูกมาพี่ลูก
น่ะ
อะไรเงี้ยนะ
ห้าสิบปลาย
กูจะจ้อยคือก็
ห้าสิบเอ็ดกิโล
ไม่ได้สี่สิบปลายมันนี่จะได้ห้าสิบปลายเลย
โอ้ย
ภาษาบ้านนอกคอกนาพี่น้องเลย บรรยากาศยามเที่ยงเด้อกินถั่วเรียนหมายปีปีนี้หาก็ได้กินเทื่อเดียวฮะแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นบ่เฮาซื้อลักแปดตอนนั้นเลยค่ะ
จะเรียนชิปกู
แต่เดือนสิบกับปีเดียวกันแล้ว
จะเกิดได้เลยนะ
<laughs> ฮะ
กานี่เว้ยจะปีกานี่
กันนะจะเกิด กำลังกินกำลังกินเดี๋ยวนี้
เอาบ่ เอาแล้วบ่ยุ่งให้แต่เกิดบาดนี่หาก็ได้กินเพราะว่า
เราเคยกินเยอะ
ตั้งแต่เกิดกำลังกินทุเรียนอลีแล้ว
แม่นนี่บ่ เอ้าจังว่าแท้บาด
กำลังกินเดี๋ยวนี้แหละ
<laughs> บ่ยุ่งหาก็ได้กินแต่แต่เกิดหาก็กินเทื่อเดียวว่ะท่า
เออตั้งแต่เกิดกำลังกินทุเรียนไม่เคย
เป็น
แซ่บอยู่บ่
กินทุเรียน
ตาหนายเป็นได้แซ่บอยู่อะไร
แซ่บอยู่บ่
แทบอยู่แทบมาแล้วเนาะ
เออสิบ่ยามบ่เอ้ยบัดนี้
โอ้ย่างมาแล้วอ่ะ
ยามแล้วบาดบัดบ่ยุ่งว่ายามแล้วบัด
เห็นแต่เขากินนะไม่ได้เคยกินไม่เคย่
แซ บแซ่บว่าซะแซ่บเนาะ
มันหวานเนาะ
หอมๆเนาะ
หอมมันหวานอะไรนะ
กินกับข้าวก็ได้เฮาเมื่อยเนาะ
เออ
คักคักคัก
เขาชื่อหน่วยเศษมันก็เครียดแท้ซื้อสิ้นซื้อปลาแล้วมากินเอง ซื้อปลาชาพันกับลาตัวเถอะชามตัวก็ละ
มันผัดแซ่บแบบนึงเนาะเฮาเฮาคืออยากเนาะเฮาก็ซื้อก
มันแพงิเลยแซ่บอยุ่มัน
น
ผู้เดียวเนาะกินผู้เดียวผู้นี้อิ่มเนาะ
แพงอ่ะ
อิ่มแล้วสองคนก็อิ่ม
เอามากินให้หยาบแล้วบัดนี้แฮงซื้อแพงเนี่ย
อ่ะ อยู่ฝั่งลาวแพงแพงเลยพี่น้อง
มาซื้อ เขามาขายอยู่ได้สิโน
ผากเงินมาอีกเรื่องผู้นะที่อยากไปเรียนกันผากเงินมาก็ได้บ่เดียว
อยู่ไทยกับแพงคือกัน อยู่
แจ็ครสชาติ
เออ
อยู่ไทยกับแพงคือกัน
มัน แจ็ครสชาติมันผากเงินมาก็ได้มาผากแง่ทุเรียนนะดิ
สิซื้อกินเองวะ
ยันบ่แซ่บไปที่นั่นเนาะ
แม่นนะ
ยันบ่แซ่บไปที่
แซ่บกันแล้ว
ใช่เพื่อกันอยู่ซื้อมานั่นเนาะหอมอยู่
แบบมันเละๆเอาซื้อมา
ตอนนั้นนั่น
ผ่านมาแล้วนะลุงมีเนาะอยู่เนาะ
โอ้ลุงมีป้าเค็มได้กินเบิดคนละนั่นบ่ยุ่งบ่ได้กินมันน่ะเนาะ แต่เดือนสิบพุ่นหาซื้อเนาะ
ชื่อหมายไงหรอ
มากซ้ำนี่แหละ
ทำนี่
ซ้ำนี่แหละ มันหักบริเวณนี้ห่อนี่ได้ยุ่งเอ้ย
แม่มันคือคือเป็นห่อไผ่เนาะ
ตัวนั้นน่ะมันมัน มันมันบ่ได้เป็นเส้นนะนี่
มันขาวๆใช่กว่ามันขาวๆเนี่ย
อืม
อาแซงแล้วว่ามันหมอนมาเนี่ย
แม่น่ะขาวๆ
หมอนยังก็
มันไผ่แล้ว
หมอนทองหมอนทอง
หมอนทองตัวนั้นน่ะ
พันหมอนทอง
พันหมอนทองโอ้ยกินถั่วเรียน พากันว่าเพื่อนกินหมักถั่วเรียนเด้อพี่น้องเลยเนาะมัน อ่า
บ่เคยกินจักเทื่อ
ใบว่ามันบ่เคยกินหั้นนะเฮาบ่เคยกิน
ลาว เพื่อลาวมันบ่มีพื้นที่ปลูกแล้วเนาะ
แล้วก็อยู่ลาวเฮานี่ก็ปลูกบ่ค่อยอยากเป็นดอกเนาะคือพื้นที่แถวหน้าเฮาแห้งไกลเลยเนาะ
บ่เคย
โอ้ยดินเข้าดินแห้งมันจะเป็นหมาก
โอ้ เราต้องได้
แห้งไกลพี่น้องเลย
<laughs> ดินดงยังวะ
อันนี้พากันมานั่งแย่งอันนี้เอาแพงไว้ให้ลูกชาย
<laughs> ใช่ยังเขาเฮียนเดีย
แพงไว้ให้ลูกชายแล้วก็พี่หนึงแล้วก็
เอาผู้ผู้ลูกผู้ผู้ผู้
เอื้อยอีกพี่หนึงแบ่งกันกินคนอ่าซิม
ลงมาเลยผู้ไว้ ไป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 
หมักหมักอ่าถั่วเรียนหนึ่งหน่วยผักมาแต่ภาคใต้พุ่นพี่น้องเอ้ยฝั่งไทยพุ่นเนาะ
คันผากมาหาลูกนี่พอดีเนาะ
คู่กันเนาะ
แม่น่าสิผากให้หลายๆในอ้ายก็ได้โอ้ย
ก็อยากถือมา
กะอ่าจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อขอบใจเด้อลุงอานาลุงเปเนาะ แล้วก็หลานชายโอได ครูแฝดอยู่น้ำกัน <laughs> เอ่อครูแฝดเพิ่นเนี่ยเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
คู่แฝดเลย
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆให้ร่ำให้รวยเด้อหาเงินหาคำก็ได้ให้เฮงๆมันๆปัง
เอาลงมาเลย
มันบ้างก็สิไป
ๆอ่า ให้เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวย
ไปต้นในคนนั้นเจ้ากรรมนายเวรก่อน
แซ่บแซ่บ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีอย่างไรพี่น้องเลยเนาะทักทายพ่อแม่พี่น้อง
นี่ลูกมา นี่ลูกมา
เอฟ ซี ยามเที่ยงเที่ยงบรรยากาศเที่ยงเที่ยงมานี่
ลูกมา
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม
ลูกคนก็เบิ่งแน่
อันใดบ่สมมาภาควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยตามภาษาบ้านนอกของนาเนาะ ไปพบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ สบายดีสบายดี